ไว้
ได้ครับ
อ่ะโอเคอ่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะนานิโอ้ ยังไงนะจักรพันธ์เขาต้องทักทายยังไงอ่ะต้องมีท่าไหมมีท่าไหม เออสวัสดีค่ะ
สิ้นเจี๋ย快乐
เออ วันนี้มาลุกอะไรนะ
มาเป็นลุคจักรพรรดิครับ
ครับโดยปกติเคยได้แต่งตัวอะไรแบบนี้ไหมคะ
โอ้จริงๆอันนี้ไม่เคยแต่งเลยครับดีใจมากรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง costume ที่อยากแต่งมากๆครับเป็นอีกหนึ่งชุดที่แบบรู้สึกว่าเราใส่แล้วมันดูแบบเท่มีพลังอะไรเงี้ยแต่แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหเมื่อก่อนมหาจักรพรรดิเขาแบบ
จริงเหรอ
ใช้ชีวิตชุดหนักขนาดนี้เลยแล้วก็แบบมีหมวกด้วยอะไรครับใช่
มีกี่ชั้น
น่าจะประมาณ6ชั้นครับ
ตอนที่ใส่ใช้เวลานาน
ไม่นานมากครับไม่นานมากแต่ว่า ข้างในก็ระอุอยู่ครับ <laughs> ครับ
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน เออเป็นยังไงเพราะว่ามันจริงๆชุดมีมากกว่านี้เมื่อกี้คือสนุกมากกับ หัวเขาข้างบน
อ๋อเพราะเราต้องมาเต็มยศหนักครับหนักครับหนักแต่ว่ารู้สึกว่าเราก็ถือว่ามาเป็นมหาจักรพรรดิที่แบบให้เต็มยศสมกับปีม้าปีนี้ครับม้ามหาไฟก็ต้องเป็นแดงให้ร้อนแรงครับ
หนักไหมคะ เออ เออ เออไม่เท่านั้น
ไม่เท่านั้น
เพราะว่าได้ขึ้นเสลี่ยงด้วย
ได้ขึ้นเขาเรียกว่า
เรียกเสลี่ยงวะเขาเรียก
เกี้ยวเกี้ยวครับผม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เกี้ยวครับใช่
เกี้ยว
ตื่นเต้นมากครับแล้วก็
เกี้ยว
แอบแอบแอบ น่ากลัวนิดนึงอะไรเงี้ยใช่แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่ให้ความมั่นคงกับนานีครับพี่ๆที่เขายก
เออพอได้ลองใส่แล้วอยากใส่ไปเรื่อยๆไหมคะหรือพี่เขาบอกว่าตอนนี้สามารถยืมชุดไปใส่ได้เดินตามถนนได้
อ๋อ ได้ครับใส่ได้
เฮ้ยจริงเหรอไงเดี๋ยวบอกเขาเลยนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวนานี้ยืมชุดนะคะเดี๋ยวนานี้จะเดินเอาไป
ได้เลยลูกใส่กลับบ้าน เอาหัวได้ไหม
ปะ
เออเห็นไหมล่ะ
ไอหัวให้ด้วย
เออ
ได้ได้ครับ
อ่ะวันนี้โดยปกติมีแบบเชื้อสายจีนไหม
จริงๆอันนี้ไม่มีเชื้อสายจีนเลยครับถ้าแบบที่เคยสืบที่บ้านมานะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นแบบเทศกาลนี้ตลอดอะไรเงี้ยครับใช่เราก็จะเห็นแบบกิจกรรมหรือว่าของแบบ
ครับ
เพื่อนอะของเพื่อนที่เขามีเชื้อสายจีนหรืออะไรต่างๆเราก็จะเห็นแล้วเราก็รู้สึกแบบถ้าเป็นสมัยเด็กๆเลยครับอันนี้ก็จะคอยแบบ ขออั่งเปาแม่บ้างแต่แม่ไม่ได้ให้นะครับ ใช่ให้ค่าขนมปกตินั่นแหละใช่แต่เราก็คิดว่าเป็นอั่งเปา
อ๋อ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปแจกอั่งเปาให้แม่แล้วครับ
เฮ้ยเพราะเมื่อกี้พูดบนเวทีไว้เดี๋ยวเอา
ใช่ครับให้เท่าตอนเด็กเลยที่แม่ให้มา
ไม่สิเราต้องให้เยอะกว่าหรือเปล่า
<laughs> ล้อเล่นครับ
อ่ะโดยปกติรู้ไหมคะว่าเทศกาลนี้แบบเอ้ยแบบเป็น
รู้ครับรู้เพราะว่าอันนี้ก็คอยติดตามตลอดครับเพราะรู้เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่อยากได้มาเฉลิมฉลองด้วยมากๆและครั้งนี้ก็แบบทางเดอะมอลล์ครับเขาก็มีโอกาสให้ในนี้ได้มาเฉลิมฉลองก็ดีใจมากครับรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
ค่ะ แต่พอเราโตขึ้น นอกจากอั่งเปาให้แม่อาจจะต้อง ให้อั่งเปาใครต่อใครได้นะ
ให้อั่งเปาทุกๆคนเหรอครับ
เออ
ให้น้อง
เช่นพี่
ให้น้อง เออได้หมด
นี่ดู อยู่ดีมีสุขแล้วอะดูกินอิ่มอร่อยอ่ะ
อะไรนะอยู่ดีมีสุขอะไรกัน
ครับดูแบบเอาไปแจกเด็กๆดีกว่า
เอ้ย
ให้น้องๆที่กำลังแบบอยู่ในช่วงวัยเหมือนสมัยนานี้ กินขนมกินข้าวไปโรงเรียน
อ๋อ
น้องๆที่ต้องใช้ต่อทุน
แล้วต้องให้นิวหน้ากับสมายนะ
ให้นิโอน่ากับสมายครับอันนี้ให้เป็นรายอาทิตย์อาทิตย์ละพันแล้วก็ไปคำนวณเอาครับว่าต้องแบ่งยังไง
อุ้ยจริงเหรอให้ทีละพันเลยเหรอ
ครับผมเราต้องฝึกให้น้อง
อุ้ย
manage ในการบริหารเงินตั้งแต่เด็ก
เออ
นี่
ซึ่งโดยปกติใคร เท่าที่สังเกตใครดูใช้เงินเยอะกว่ากัน
อืม
อันนี้
ครับ <laughs> ไม่จริงๆเราก็ให้เขาไปแบ่งกันใช้หมายถึงว่าทุกๆคนแล้วกันถ้าสมมุติว่าพูดถึงการเอาเงินนะสำหรับอันนี้นะก็จะให้เงินเป็นก้อนแล้วให้ไปแบ่งแบน manage อ่า แต่เขาจะได้เรียนรู้ไง
อ่
ครับ
เมื่อกี้เห็นพูดบนเวทีว่าปีนี้ค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะคะ
ปีนี้ ถ้าตารางการทำงานก็ถ่ายซีรีส์ในอูช่วงนี้จะค่อนข้างแน่นครับ
ครับ
ใช่เพราะว่าเรากำลังพยายามเร่งให้โปรเจกต์นี้จบได้เร็วที่สุดเพื่อให้ทุกคนได้ดูครับ
น่าจะได้ดูปีนี้เนาะ
ใช่ ได้ดูปีนี้ครับได้ดูปีนี้แน่นอนครับ
เป็นช่วงไหนอะคะ
อันนี้เขาสามารถพูดได้เลยไหม ไม่รู้งั้นไม่พูดดีกว่า
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ไม่เรื่องนี้ไม่พูดครับ
เออ
ใช่
เอาแปลว่าจริงๆมีแผนไปแล้วแหละเขาวางไปแล้วแหละว่าเมื่อไหร่
ใช่ครับมีแผนไปแล้วก็ขอให้ได้ตามแผนครับอืม
เออเพราะว่าเห็นปีนี้เมื่อช่วงต้นปีก็ไปทำบุญมาอีกเสริมดวงหรือยังไง
ใช่ก็รู้สึกว่า ปีใหม่เราก็อยากทำอะไรสิ่งดีๆก็เริ่มต้นจากการทำบุญเริ่มต้นจากสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆวันนี้ก็ไปทำบุญกับเทศกาลนี้ได้เหมือนกัน สำหรับทุกๆคน
เพราะว่าพอนานี้ไปทำบุญที่ม่อนกุเวนใช่ไหมเออหลายคนก็เลยบอกว่าเอ้ยเรากับสกายดูเป็นนี่ละ
ครับ
เออเป็น friend of ของที่นั่นละ
โอ้ <laughs> มันจะเป็น
เพราะว่าโดยปกติก็คือ
ไม่หรอกจริงๆเราก็ไปทำบุญในทุกๆครั้งแหละอะไรเงี้ยเราแค่ไปบ่อยแล้วก็อาจจะมีทุกคนเห็นเฉยๆอะไรเงี้ยครับใช่ก็
เออ
ม่อนกุเวนก็คือม่อนกุเวนใช่สกายนานี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนสองคนที่ศรัทธาแล้วก็ไปไหว้พระแล้วกัน
เขาบอกว่าคือ ทางม่อนกุเวนนี่คือแบบเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นจากการ ของสกายนานี้ได้แดงของสกายนานี้
โอ้ไม่ขนาดนั้นแล้วครับผมว่าชื่อเสียงวัดน่า จะ มีโด่งดังอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าไม่งั้นอันนี้ไม่รู้จักหรอก
เออ
ถูกไหม อันนี้ก็เลยรู้จักก็เลยอะไรนะครับ
เราเป็นคนที่นั่นไม่ใช่เหรอ เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ
ใช่รู้จักช้าไปหน่อยรู้จักตอนโต
จริงเหรอก่อนหน้านี้คือเราไม่รู้จักเหรอคะ
จริงครับ จริงๆอันนี้ยังไม่รู้จักเรารู้จักผ่านคุณแม่ครับ ใช่ใช่แล้วเรารู้จักผ่านผู้ใหญ่พอดีแล้วเราก็เลยแบบเอ้ยหล่อแม่ก็เลยลองไปดูอะไรครับใช่พอเราไปเราก็ค่อยๆเห็นแบบวัดก็พัฒนาเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่ก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนก็มาทำสิ่งดีๆร่วมกัน
เออ ซึ่งพอไปพาร์ทที่นั่นเขาว่ายังไงบ้างคะเห็นสกายบอกว่ามีแบบบอกว่าด้ายแดงแทบจะ ขาดตลาดที่นั่นเลย
อ๋อจริงๆจริงๆเมื่อก่อนคือเขาจะมีถาดประมาณว่าประมาณละ1,000เส้นอะไรเงี้ยมั้งอันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าคนนี้
ครับ
เหมือนเขาก็เป็นรายได้ของหมู่บ้านนะครับก็ถือว่าดีครับเพราะว่าเหมือนพอเราไปแล้วทำให้ด้ายแดงมันแบบเป็นรายได้ให้หมู่บ้านละแวกนั้นเขาได้แบบมีเงินใช้จ่ายครับก็ถือว่าเป็นรายได้ของชุมชนนั้นแล้วกันใช่ครับก็ถือว่าโอเคครับดีเลยครับ
เพราะว่าคือเหมือนว่าคนในหมู่บ้านมาทำใช่ไหม
ใช่คนในหมู่บ้านทำให้วัดอะไรเงี้ยเพราะว่าหลวงพ่อน่าจะทำเองไม่ไหว
ตอนนี้เราไปช่วยไหม
อันนี้ก็ไปช่วยได้ครับแต่อันนี้ต้องทำงานก่อน
บอกว่าไปคราวนี้ก็เลยแบบแฟนๆก็ส่งเลขอีกแล้ว
<laughs> สองเลขอีกแล้วถูกไหม
ไม่รู้ ถูกไหม
<laughs> เออนั่น
ถูกไหม
ไม่รู้แล้วอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาถูกไหม
รู้สึกยังไงอ่ะเวลาที่เราไปไหนมาไหนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะแบบว่าเฮ้ยสกายนานิจะให้เลขอะไร
จริงๆ จริงๆสำหรับอันนี้มันก็มองเป็นสีสันนะไอ้มันก็มองเป็นอะไรน่ารักน่ารักสำหรับแบบทุกคนที่เขาอยากมา enjoy กับเราอะไรเงี้ยก็ <laughs> ก็ถ้ามองแล้วมันแบบแล้วตัวเองไปซื้อแล้วมันไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยครับแต่ถ้าซื้อแล้วถูกก็ แชร์กันได้
หมายถึงแชร์อะไร
<laughs> อะไรนะแชร์เงิน
แชร์อะไร
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นหมายถึงว่ามาบอกว่าเอ้ยฉันถูกนะขอบคุณนะก็ดีใจแล้วครับ
หรือวันนี้จะให้เลขดีคะ
วันนี้ไม่ <laughs> เอาจริงๆซื้อเองยังไม่เคยถูกเลยครับ
เออสกายก็บอกว่าสกายซื้อ
ไม่เคยถูกเลยจริงๆครับ
เคยไหมที่แบบว่าพอเราไปแล้วเขาก็มีเลข
เอาจริงๆผมเคยแบบว่าแอบส่องไมค์ตัวเองแอบส่องไมค์เพื่อนอะไรเงี้ย
เออ
จำไปละ โดนแน่อะไรอ่ะก็อีกวันก็ไปหาเลยไป
เออ
พี่ครับพี่ครับมีเลขนี้ไหมมีเลขนี้ไหมผมรอเลย16แบบแม่เดี๋ยวนี้เลี้ยงข้าวมาเลย ถูกแน่ช่วงนั้นรู้สึกว่าแบบ
เออเออ
มาแน่
คือแบบพอได้เลขตามที่ต้องการคือมั่นใจมากเลยเหรอ
ๆใช่ครับเราเป็นคนความเชื่อค่อนข้างสูงครับแล้วก็พอเราก็ไปเช็คอะไรเงี้ย ก็บอกว่า
เขาขึ้นว่าอะไรเขาขึ้นว่าอะไรเขาขึ้นว่าอะไร
อะไรนะครับ ก็ขึ้นว่า อะไรเกี่ยวคุณไม่ใช่แบบคุณไม่ถูกรางวัลอะไรอ่ะใช่
วันนี้ไม่ใช่วัน แล้วก็คือ
ก็เป็นประสบการณ์
มีไปส่งเลขตามที่แฟนคลับบอกนะอย่างแบบแฟนคลับเขาก็จะแบบดูเลขตามเราอ่ะแล้วเขาก็ไปแบบอุ้ยมี เลข
อ๋ออันนี้ไม่เคยส่องเลย ไม่เคยรู้เลยครับรู้อีกทีก็ทุกคนมาบอกว่าเอ้ยเนี่ยถูกหวยแต่จริงๆอ่ะส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่เคยถูกหวยเพราะอันนี้เลยนะ
สลากกินแบ่ง
ไอ้นะครับ
สลาก
นี่นะครับ
ก็เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล
สลากกินแบ่งอ๋อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล
เออ
ครับผม
เออ แล้วยังไงต่อนะเมื่อกี้ บอกว่า เราผ่านไป
ครับ
เออ เราผ่านไป เออ เราก็คือไป อะไรเมื่อกี้จะตอบอะไรนะ
ครับ
เมื่อกี้ไม่นานิ
เอ้ยไม่นี่พายุขึ้นพอดีตกใจ
เอ อ ตกใจตกใจเนี่ยเนาะ
ครับ
ก็คือมีไปนี่บ้างใช่ไหม
ใช่
ไปซื้อสลากบ้างใช่ไหม
ใช่ไปซื้อสลากกิน ใช่ครับ
เออ
ครับ
ก็คือรอ ตอนนี้ยังซื้ออยู่ไหมคะ
ไม่ละครับไม่ละครับตอนนี้โฟกัสงานครับ โฟกัสการทำงานครับ
ทีนี้อีกนิดนึงเดียวน่าได้ข่าวว่าตอนนี้ไปจีบควินซี่
หืม
ย่าย่ายายายย่าย่ายายายเขาอยากได้ควินซี่เป็นลูกเขย
เอาจริงๆ จริงๆผมว่าเด็กๆเขาอาจจะกำลังเล่นกันอยู่ก็ได้เออเราอย่าเพิ่งไปจับน้องเขาอะไรเงี้ยน้องเขาอาจจะอยากมีเพื่อนเฉยๆระยะหนทางยังอีกยาวไกลใช่ครับน้องยังมีโอกาสเรียนรู้อีกมากมายเพราะฉะนั้นขอให้น้องๆโฟกัสในการเรียนการพัฒนาตัวเองก่อนนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ย
อ่ะ
วันข้างหน้าจะได้รู้ว่าการที่เราจะรักใครสักคนแบบถูกต้องจะเป็นยังไงใช่
อ่า
เราไม่ชอบเราเขาแบบไม่ตรงสเปคเราหรอ
ไอ้นะครับ
ควินซี่ได้อินเตอร์นะ
ผมเปิดรับทุกโอกาส
เออ
แต่แค่อยู่ที่ว่าช่วงนั้นมันเหมาะสมไหม
เออ
ครับผม
นะคะ
อ่ะโอเค
โอเคถ่ายรูปนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ขามาจ้ะ โอเคเลย
ไม่ยอมถ่ายเอาเพราะว่า